สวัสดีครับหมออรรถพรนะครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับวันนี้จะมาเล่าถึงวิธีการดูแลหลังทำนะครับในการทำผ่าตัดยกริมฝีปากนะครับว่า จะต้องมีอะไรเป็นสิ่งที่ต้องดูแลให้ระวังบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยมาดูก่อนว่าในการผ่าตัดยกริมฝีปากเนี่ยนะครับเราก็จะตัดในส่วนนี้นะฮะในส่วนที่ความยาวของริมฝีปากนะครับอันนี้จะเป็นการตัดความยาวเนาะส่วนอีกแบบนี้คือเป็นการตัดความกว้างด้วยก็คือตัดอันนี้ให้มันเข้ากันนะครับที่บอกว่าเป็นรูปตัว T นะครับนะโดยการมีแผลด้านนอกเป็นเหมือนกับเป็นปากแมวแต่เป็นรูปตัวทีด้านนอกก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้จะมาเน้นเรื่องของการดูแลหลังทำในการทำผ่าตัดยกริมฝีปากแบบทั่วไปนะครับผ่าตัดยกริมฝีปากเนี่ยนะครับในการทำก็จะลงแผลนะครับชิดขอบฐานใต้ฐานจมูกนะครับฉะนั้นแผลเนี่ยจะอยู่ชิดขอบฐานจมูกเลยนะครับอันที่2นะครับก็จะมีการตัดนะฮะอันนี้เป็นแผลนะครับ อันที่2ก็คือว่าดีไซน์ว่าความกว้างนะครับของริมฝีปากในส่วนเนี้ยนะครับเอาออกเนี่ยออกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งถ้าออกเยอะอย่างเช่นออกประมาณสัก 40-50% ของตรงนี้ทั้งหมดนะครับก็จะมีความตึงถูกไหมฮะในการทำเนี่ยนะครับก็จะมีการทำผ่าตัดเพื่อที่จะยกขึ้นไปนะครับตรงนี้ยกขึ้นไปเพื่อให้มันก็จะหนึ่งก็คือว่ามันจะดูสั้นลงนะครับแล้วก็ แต่ว่าในช่วงที่ทำใหม่ๆเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือการดูแลไม่ให้แผลในส่วนเนี้ยนะครับไม่ให้แผลตรงนี้ตึงอย่างเช่นถ้าหากว่าการทำผ่าตัดยกริมฝีปากนะครับแต่ว่าเราพยายามที่จะเม้มปากลงมา เม้มปากลงมานะครับตรงส่วนนี้ก็ทำให้แผล ที่อยู่ใต้ริมฝีปากเนี่ยมันอาจจะมีความกว้างขึ้นมาได้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงนิดนึงว่าหลังจากทำผ่าตัดใหม่ๆเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าปากมันดูเหมือนกับเผยๆนิดนึงนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยเคยชินแล้วก็พยายามที่จะเม้มริมฝีปากนะอันนี้ต้องพยายามหลีกเลี่ยงก่อนนะครับอันที่2คือตอนที่ยิ้มนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าบางคนเนี่ยถ้ายิ้มเยอะกว้างๆเกินไปเนี่ยก็แน่นอนว่าเวลาที่เรายิ้มนะฮะก็จะมีความตึงของแผลเช่นเดียวกันนะครับ คนไข้สามารถทานอาหารได้ตามปกตินะครับแต่ว่าตอนยิ้มหัวเราะกว้างๆนะครับเม้มปากอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเน้นเพื่อให้แผลดูสวยนะครับแล้วก็ไม่เห็นเป็นแผลเป็นเยอะมากนักนะครับเพราะว่าแผลพวกนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะซ่อนอยู่ใต้ฐานจมูกอยู่แล้วขอบคุณครับ